Ford Ranger Raptor นะครับ 2.0 Biturbo เชื้อเพลิงดีเซลครับผม ใครที่กำลังตามหารถ Raptor ปี 2021 นะครับ ไมล์วิ่ง 10,000 โลนะครับ คันนี้ไมล์วิ่ง 10,000 โลเจ้าของมือเดียวนะครับ ป้ายแดงนะครับ ใครกำลังตามหาเดี๋ยวผมจะรีวิวในเย็นนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูภายนอกตัวรถกันก่อนนะครับ พอให้เป็นเอกลักษณ์ของตัว Raptor นะครับ ไฟ LED นะครับ Daytime นะครับ เต็มนะครับ Full Option เลยนะครับ ยาง BF Goodrich เป็นของ All Terrain นะครับผมได้ยางตะกุยนะครับ ได้ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ แม็กเดิมดูนะครับ บันไดข้างนะครับ ดูความสดใหม่ของ Raptor ตัวนี้นะครับ ใครไม่ไหวกับเบนซิน V6 3,000 นะครับ มาคันนี้ได้นะครับ เชื้อเพลิงดีเซลนะครับ ดุดุเหมือนกันนะครับ มาแบบดิบๆเลยนะครับ Ranger Raptor นะครับ อุปกรณ์แต่งครบนะครับ รถสภาพสวยนะครับ เดี๋ยวผมเอาเข้าไปล้างก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ดูภายในครับผม ไมล์ 10,000 โลสภาพเป็นยังไงนะครับ ให้ดูกันเลยนะครับ ไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ มีอักษร Raptor ติดไว้ตรงนี้เดินเส้นสายนะครับ เห็นไหมครับ จะให้คุณผู้ชมดูนะครับ stitching สีน้ำเงินนะครับ ไม่ก็สีฟ้าไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอาแน่ๆนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้ามีอักษร Raptor ตรงนี้ติดไว้นะครับ เอกลักษณ์ของมันเลยนะครับ ผม พวงมาลัยมี paddle shift มีระบบ cruise control เกียร์อัตโนมัติ 10 speed ตัวนี้เป็น 4 นะครับ มี 4 High 4 Low มี Diff Lock มีระบบ traction มีระบบช่วยลงเขานะครับ ตัวนี้ได้ปุ่ม Push Start นะครับผม นะครับ ระบบนำทางมีแน่นอนนะครับผมนะครับ เล่นง่ายสะดวกสบายเดี๋ยว จะรีวิวให้คุณผู้ชมดูนะครับ ในเย็นนี้ นี่ครับ 12,000 เอ้ย 10,269 โลนะครับผมใครสนใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปในเย็นนี้นะครับผมใครสนใจชอบคอมเมนต์มากดไลค์นะครับผมเดี๋ยวแจ้งราคาในวันรีวิวนะครับผมเย็นนี้เจอกันครับผมสวัสดีครับ